เมื่อวันพระแรม 8 ค่ำเดือน 6 วัดพระธรรมกายอิบาราขิประเทศญี่ปุ่น ได้จัดพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศบุญให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยภายในงานคณะสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีลห้า อาราธนาธรรม ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้สวดพระพุทธมนต์บทธรรมนิยาม พร้อมกันนี้สาธุชนก็ได้ทอดผ้าบังสุกุล ถวายเครื่องไทยธรรม และร่วมถวายกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหาร นอกจากนี้ยังได้รับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี พร้อมทั้งได้ร่วมกันจุดประทีปบูชาสักการะพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร นั่งสมาธิ กลั่นใจให้ผ่องใส และอุทิศบุญกุศลให้กับหมู่ญาติ ผู้ที่ล่วงลับไปสู่สัมปรายภพ สำหรับพิธีบุพเปตพลีที่จัดขึ้นในครั้งนี้ นอกจากเป็นการสั่งสมบุญให้กับตนเองแล้ว ยังเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญู ระลึกถึงผู้มีพระคุณ หมู่ญาติ บุคคลอันเป็นที่รัก รวมถึงครูบาอาจารย์ที่ละจากโลกนี้ไปแล้ว โดยตั้งจิตอุทิศส่วนกุศล ด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัยอันไม่มีประมาณ และมหาปูชนียาจารย์ จะนำบุญนี้ให้ไปถึงแก่หมู่ญาติที่ล่วงลับ เพื่อให้พ้นจากความทุกข์และมีความสุขในสัมปรายภพ อีกทั้งยังเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาอีกด้วยค่ะ